นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Fortune Formula The Untold Story of the Scientific Betting System That Beat the Casinos and Wall Street ของ William Poundstone สิ่งหนึ่งที่ผมหยิบหนังสือเล่มนี้อ่านนั่นก็คือผมต้องการเรียนรู้เรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณการโชคดีและโอกาสทางการที่ผมมีโอกาสได้กำไรจากตลาดหุ้นได้มากที่สุดเหมือนกับว่าจริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยก็ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราก็จึงหาทางลัดหาสูตรสำเร็จเราก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่ามันง่ายนั่นแหละจึงเป็นหายนะที่แท้จริงของชีวิตเพียงเพราะว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ภาพภาพเดียวกันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ผมมีความคิดอยู่เสมอว่าหลายๆครั้งที่มีอะไรมาหลอกเราเราก็ต้องเรียนรู้ว่าอย่าไปเชื่อสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการพนันการมีแต้มต่อการเป็นรองอะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดในทุกๆบริบทของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็งกำไรเรื่องความสัมพันธ์รวมไปถึงการใช้ชีวิตก็ตามเราจงอยู่ในเกมและเราจงอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรามีแต้มต่อนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแต้มต่อมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะค้นพบว่าการมีแต้มต่อนี่แหละทำให้เรายืนระยะอยู่บนเกมนี้ได้นานที่สุดทุกอย่างในชีวิตผมอาจจะบอกได้ว่ามันคือเกมมันคือเกมชีวิตมันคือเกมความรู้สึกและมันคือเกมการตัดสินใจขอให้เราทุกๆคนเรียนรู้ว่าระบบวิทยาศาสตร์ระบบคณิตศาสตร์สองระบบนี้แหละอยู่ภายใต้เบื้องหลังการที่เรามีความคิดและการตัดสินใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขอให้เราเรียนรู้แบบนี้เข้าไว้ ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าสมการที่เราจะนำไปใช้มากที่สุดในการหาโอกาสที่ดีนั่นก็คือสมการของความน่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่ความน่าจะเป็นเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามันจะมีสองช้อยแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้สูงกว่าปกติความน่าจะเป็นนั้นมันเป็นเหมือนกับทฤษฎีของความโน้มเอียงของบางสิ่งนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายืนอยู่บนหน้าผาแน่นอนเรามีความโน้มเอียงที่สูงกว่าการยืนอยู่บนที่ราบและแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยู่บนความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนสั่นคลอนเราก็จะมีโอกาสโน้มเอียงและความน่าจะเป็นเนี่ยสูงกว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงและแน่นอนหลายๆครั้งหลายๆคนก็เลยอยากที่จะอยู่ในจุดยืนที่มั่นคงเขาเลยมีความคิดและมีความมุ่งมั่นปรารถนาว่าเขาอยากจะเลือกสรรสิ่งต่างๆให้อยู่ในความน่าจะเป็นอย่างสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนแต่กลับกลายเป็นว่าการที่เราเก็งกำไรอยู่ในตลาดหุ้นรวมไปถึงอยู่ในตลาดต่างๆที่เราพยายามซื้อมาขายไปมันกลับกลายเป็นการที่เราหาจุดยืนหรือ position ที่เรายืนอยู่เนี่ยไม่ได้มั่นคงพอสมควรเราหาจุดยืนในสิ่งที่มันสั่นคลอนอย่างเช่นเรามีความโลภเข้าแทรกเรามีความกังวลรู้สึกกลัวขาดทุน ไม่ว่าจะเป็นความโลภกลัว ความหลง ความโกรธใดๆก็ตาม ที่มันเข้าแทรกเรา ผมอยากย้ำเตือนว่าให้เราทุกคนพยายามเรียนรู้ สิ่งที่มันเป็นความน่าจะเป็นให้มากที่สุด และความน่าจะเป็นนั้นก็คือแต้มต่อนั่นเอง เหมือนกับว่าความน่าจะเป็นจะเป็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมามาก แต่เราก็ไม่สามารถตระหนักรู้ได้เท่าไหร่นัก สิ่งที่เราจะตระหนักรู้ความน่าจะเป็นนั่นก็คือ เราต้องใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่ง คุณต้องหาประสบการณ์ให้มากพอสมควร และให้ยาวนานเพียงพอ นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีแต้มต่อ คุณจะรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่ให้เราอยู่เหนือกว่าทุกๆสรรพสิ่ง เราพยายามหลอกล่อ พยายามตัดสินใจที่อยู่เหนือคนอื่นตลอดเวลา เรามีการหลบหลีก เรามีการโจมตีหรือว่าป้องกันอะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่พยายามควบคุมบางสิ่งหรือคนคนหนึ่งเอาไว้ และนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่ามนุษย์ทุกคนก็คือสัตว์ประเภทหนึ่ง เช่นสัตว์อื่นเหมือนกันในสิ่งที่เราตัดสินใจการกระทำต่างๆที่เราขบคิดในทุกๆวัน เพื่อให้เราจะมีแต้มต่อและเราจะเอาชนะในสิ่งสิ่งนั้นทั้งวี่ทั้งวัน ทุกคนที่มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ก็มักจะเข้าใจความเป็นแต้มต่อได้ดีกว่าผู้คนทั่วไป เพราะแต้มต่อคือสมการเดียวที่เอาชนะได้ในระยะยาว นี่เราจะมาหาสูตรแล้วว่าสูตรที่เรามีแต้มต่อนั้นคืออะไร เราต้องหาจุดยืนในสิ่งที่เรายืนก่อน ต่อมาเราก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีหรือเปล่าแน่นอนทุกคนที่อ่อนหัดยังเป็นเบบีอยู่ เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าสิ่งเขาทำอยู่ณวันนี้ เขาจะมีแต้มต่อมากกว่าทุกคนหรือเปล่า ผมเชื่อว่าแต้มต่อมันคือประสบการณ์ที่ยืนระยะได้นาน และเขาย่อมรู้ว่าทุกอย่างคือเงื่อนงำ ทุกอย่างคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราควรทำสิ่งนี้เพราะอะไร มันมีสูตรสมการหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราสามารถใช้ได้จริง นั่นคือสูตร Kelly Formula สูตร Kelly เนี่ยมันจะมีสมการที่ง่ายมากนั่นก็คือเราจะมีความน่าจะเป็นที่มีโอกาสชนะสูงตาม age หรือว่าสูงตามกรอบการลงทุนในสิ่งที่เราลงทุนไป นั่นจึงเรียกว่าแต้มต่อนั่นเอง ทุกครั้งเราต้องประเมินแต้มต่อก่อน แล้วเราก็จะเห็นความเสี่ยงที่ตามมา ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีแต้มต่อในสมการนั้นๆ เราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นผลลัพธ์ที่แบบล้มเหลวหรือพ่ายแพ้อย่างมหาศาลเลย สิ่งหนึ่งที่เราต้องเล็งเห็นที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ผลตอบแทน แต่มันคือกรอบความรู้ของเรา มันคือความเสี่ยงที่เราต้องรับมันเอาไว้ นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ว่าเราหลายคนชอบประเมินในสิ่งที่เราได้รับ ผลตอบแทนเอ่ยหรือว่าการรับชัยชนะจากสิ่งที่เราได้กระทำลงไป แต่ช้าก่อนใจเย็นๆ ถ้าเกิดสมมติคุณมองสมการนี้ผิดไป คุณจะหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือความเสี่ยง ภัยอันตรายสิ่งที่มันตามมา หากคุณไม่มีแต้มต่อในเกมเกมนั้น ผมอยากให้คุณออกมาจากเกมนั้นโดยเด็ดขาด อย่าพยายามทู่ซี้ดึงดัน ไม่ว่ามันจะเป็นเกมอะไรก็ตาม หลายคนพยายามพนันกับชีวิต พนันกับความสัมพันธ์ ทุ่มเทลงทุนกับคนคนหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติเราไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าตลาดการเงินต่างๆ เราอาจจะลงทุนกับชีวิตที่เราไม่มีแต้มต่อเลย ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งที่ให้เราทุกๆคนไม่พยายามหาสูตรสำเร็จในการหาแต้มต่อ อย่างน้อยที่สุดลองหาสูตรมาสูตรหนึ่งก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องหาสูตรเคลลี่ก็ได้ แต่คุณต้องหาสูตรในตัวเองที่คุณรู้ว่านี่คือแต้มต่อจริงๆในชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่ายแพ้ คุณก็จะพ่ายแพ้น้อยที่สุด หรือแทบจะไม่กระทบภาวะมวลรวมของชีวิตเราเลย นี่แหละจึงเป็นการบอกว่าเรามีแต้มต่อมากกว่าคนคนนั้น การมีแต้มต่อนั้น คือการให้เราอยู่ในจุดยืนที่เรารู้จักมันดีที่สุด ไม่ว่าเราจะมีสมการใหม่ๆ หรือสมการเดิมๆที่มีอยู่แล้ว นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับเราจะรู้จักตัวเองได้หรือไม่ หากเรารู้จักตัวเองได้ดี นั่นหมายความเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราจะมีแต้มต่อตลาดนั้นคืออะไร อย่างเช่นการเก็งกำไรเนี่ย มันจะมองเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือ คุณต้องหาเทรนด์หลัก คุณต้องรู้ว่าทุกๆอย่างในเกมการเงิน เกมการพนัน หรือว่าบ่อนคาสิโนก็ตาม เขาจะมีแต้มต่อเพื่อให้เขาชนะมากกว่า โดยปกติอยู่แล้ว หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเข้าไปเล่นเกมเหล่านี้ เรามีโอกาสแพ้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วการให้เราจะแพ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะไม่ได้มองแบบผิวเผิน แต่มันมองในเรื่องของ quantity ในความหมายก็คือยิ่งเราเล่นเยอะ พนันเยอะ แทงเยอะ เราก็จะมีโอกาสเสียเยอะตามมา แน่นอนครั้งแรกอาจจะชนะก็ได้ นั่นคือการลวงหลอกให้เรามีความเชื่อ ว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันยังมีอยู่นะ มันไม่ใช่ทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแพ้ แต่จริงๆแล้วมันคือการหลอกลวงเรา ทำให้เราหลงเชื่อไปว่ายิ่งเราเล่นไปนานๆ เราจะชนะมากขึ้น แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย ยิ่งเราเล่นเข้าไปในเกมเขาเลยยึดติด เราจะมองว่าโหเกมนี้มันเป็นเกมที่แฟร์มากๆ มันมีโอกาสได้เหมือนกัน แต่มันก็มีโอกาสเสียสักพัก พอเราพนันเสียบ่อยๆเราเริ่มอยากเอาชนะมากขึ้น จงเลือกเกมก่อน แล้วค่อยเลือกว่าเรามีแต้มต่อกับเกมนั้นไหม ให้เราค่อยลงเล่น อย่าพยายามลงหมดหน้าตักไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตาม การเงินความรู้สึกความคิด หรือว่าชีวิตตัวเองก็แล้วแต่ สุดท้ายนี้ ทางนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นการรวมผู้คนที่เป็นนักเก็งกำไร นักแสวงหาแต้มต่อ หรือนักเรียนรู้ในเรื่องของโอกาส เราจึงจำเป็นจะต้องปรับตัวตามไปด้วย แน่นอนทุกคนที่อยากเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ หรือว่านักเก็งกำไร คุณก็เป็นคนธรรมดาแหละที่จะเรียนรู้ที่จะเอาชนะโชคชะตา เอาชนะความสัมพันธ์ที่ไม่ดี รวมถึงเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมอย่างชาญฉลาด แน่นอนเราอยู่บนสังคมที่มีคนที่เก่งมากกว่าเราเยอะมาก มีคนที่ฉลาดมากกว่าเรา และคนที่ฉลาดส่วนใหญ่จะเข้ามาในจังหวะที่เขามีแต้มต่อเสมอ ไม่มีใครที่เข้ามาในตลาดแล้วบอกว่าฉันเก่งที่สุด และฉันก็พยายามเอาชนะในจุดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในความน่าจะเป็นที่เราชนะเนี่ยต่ำที่สุด มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเข้ามาแบบนั้น มีแต่คนที่ไม่รู้ มีแต่คนที่เป็นมือใหม่ มองโลกสวยงาม และมีอีโก้หนาแน่นมาก ที่จะเข้ามาในตลาดตลาดหนึ่ง หรือสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็จะคิดไปว่าฉันจะสามารถเอาชนะกับเกมเกมนี้ได้ โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องรอจังหวะ เพราะฉันเก่งมากที่สุดในโลก วันหนึ่งคุณจะค้นพบว่าคนที่เก่งที่สุดไม่มีอยู่จริง มีแต่คนที่เล็งเห็น ปรับตัวตาม แล้วก็มองเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือกรอบในสิ่งที่เรามี หากเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะเข้าใจและตระหนักรู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนเก่งที่สุด แต่เราเป็นคนที่สามารถเห็น และก็รู้จักตัวเองได้มากที่สุด วันหนึ่งคุณจะชนะในทุกๆเกม ในเวลาที่คุณลงไปเล่น ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ